เป็นการแข่งขันฟุตบอลคู่ที่2ฟุตบอลหอการค้าคูโบต้าเจริญชัยครับอาวุโส50 ปีสายกอ เป็นการพบกันระหว่างทีมเพื่อนตำรวจอุบล เสื้อสี เป็นการพบกันเป็นนัดแรก บท คว้าแชมป์แรก สนามฟุตบอลเป็นของตนเอง ให้มีมิติใหม่ๆนะครับที่เหมาะสมกับการเล่นฟุตบอลในยุคใหม่
โอเคครับผม
กองหน้าหมื่นล้านนะครับ ท่านขุนพลมากันครับข้างเลยถึงขนาดคาวาโรนี่ต้องถอยตัวเองสอนด้วย นะบอกว่า กองกลางสุเมธศรีภูมิมาศพันตำรวจโทจกรพันตำรวจโทสุภวิทย์กตศิลาคนที่พูดถึงก็ได้บอลนาทีหมายเลข5ล้อมกับสืบสวนสอบสวนมือ